โอเคผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้มาอยู่กับผมxaomsakarin คนเดิมนะครับผมนะซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนี่ยเราจะมาอัดทางด้านของ map ที่มีชื่อว่า One Piece Awakening นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางด้านของ map One Piece Awakening นะครับผมได้ทำการอัปเดตขึ้นมาเมื่อตอน 5 ทุ่มของวันที่ 3 นะครับผมนะใช่ 5 ทุ่มของวันที่ 3 ของบ้านเรานะครับผมนะซึ่งได้อัปเดตเข้ามานะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะสำหรับอัปเดตแรกนะครับผมนะจะเป็นอัปเดตของทางด้านเจ้าผลโอเปโอเปนั่นเองซึ่งณตอนนี้ผมยังไม่มีผลโอเปโอเปนะยังไม่มีรีวิวให้นะครับผมโอเคแล้วก็ได้ทำการเพิ่มเกาะใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือเกาะ Arlong นั่นเองก็คือเกาะที่เราอยู่นี่นะครับผมนะซึ่งจะมีบอสทางด้านของตัวบอส Arlong เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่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 นะครับนะแล้วก็มีทางด้านของตัว Arlong Pirate นะครับผมซึ่ง Arlong Pirate จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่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 นะครับผมนะโอเคแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับผมนะ level cap จะอยู่ที่ 450 นั่นเองนี่เห็นไหมเวลตันและโหแหมไวเหมือนโกหก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรหัสของรุ่นน้องผมนะชื่อช่องก็ชื่อว่า a n d i s a 666เผื่อใครอยากไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ด้วยละกันนะครับนะนี่เห็นไหมเวล400นะครับผมนะ450 <laughs> โอเคแล้วลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะอาจจะเป็นทางหน้าของตัวบูโซฮาคินะครับผมนะซึ่งตอนนี้จะมีบูโซฮาคิเลเวล5นะครับผมนี่เห็นไหมซึ่งไอ้บูโซฮาคิเนี่ยมันจะเพิ่ม damage 15% นะครับผมนะเมื่อเรากดใช้เมื่อตอนที่มันเป็นเลเวล5นะครับผมนะอ่ะแล้วก็ทางด้านของตัว3ดาบนะผมนะคือ3ดาบไปเนี่ย3ดาบโซโลนะครับผมนะ skill X ได้ทำการ buff ขึ้นมานะครับผมนะนี่ซึ่งมันเป็นการนี่ทำอย่างนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมว่าไอการที่มันเขียนว่า buff เนี่ยมันน่าจะเป็นการ buff damage ซะมากกว่านะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของตัวขาดำก็ได้ทำการ buff มาเช่นกันนะครับผมนะนี่ skill X นะครับแต่ว่าของอันนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้อัพ strength มาให้เลยนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของตัวดาบโยรูผมนะดาบโยรูก็ buff ของทางด้านตัว skill X และ skill C นะครับผมนะโอเคแล้วก็ณตอนที่เขาเพิ่มเข้ามาตอนตี 1:15นะครับผมของวันนี้แหละเขาได้เพิ่มทางด้านของตัว spawn time boss ก็คือการ respawn ของบอสเนี่ยจะ respawn ทุกๆ 1 นาทีนะครับผมนะวงเล็บว่าเป็นเซิร์ฟ VIP นะครับผมนะถ้าไม่ใช่เซิร์ฟ VIP ก็รอไปเหมือนเดิมนะครับผมนะ5นาทีถึงจะเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะอ่ะโอเคนั่นเดี๋ยวเราจะมาสอนฟาร์มกันเลยนะครับผมนะว่าเนี่ยไอ้ก่อนเนี่ยมันฟาร์มมันยังไงซึ่งจุด save spawn เนี่ยก็อยู่ที่ณตรงนี้นะครับผมนะอ่ะ save spawn ไปเรียบร้อยมาณตรงนี้นะครับผมนี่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 มารับ quest กับทางด้านเจ้ากูดฟิตนะครับผมนะก็ให้มันจะบอกว่าเนี่ยให้เราฆ่าทางด้านของตัว Arlong Pirate นะ10 ตัวนะซึ่งเลเวลอยู่ที่350นะครับผมนะได้ทางด้านของตัว XP 52,000ได้เงิน 5,500 นะครับผมนะซึ่งณตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ฟาร์มค่อนข้างจะง่ายนะซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเรามีปืนเนี่ยถ้าเรามีปืนมันจะง่ายมากๆเลยนะครับผมนะโดยการที่เราล่อทางด้านของตัว Arlong Pirate ทุกตัวเนี่ยมาอยู่ที่เดียวกันนะครับผมนะแล้วก็ใช้ผลไม้ปีศาจหรือว่าใช้อะไรก็ได้ตามที่คุณสะดวกอะเอามากดยิงทีเดียวซึ่งเอามากดยิงพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณ8ตัวนะครับผมนะแล้วก็ให้เรามาเอาทางด้านของตรงเนี้ย2ตัวนะครับผมให้ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคจบไปนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของเมื่อเราฟาร์มสักพักหนึ่งไปจะถึงสักประมาณเลเวล 390 นะครับผมนะให้เรามารับ quest ฆ่าทางด้านของตัวบอส Arlong นะครับผมนะซึ่งบอส Arlong มาอยู่ตรงนี้นะผมมีเคล็ดลับนะครับผมว่าฟาร์มเวลยังไงให้ฟาร์มได้ไวๆนะครับผมนะตัวบอส Arlong เนี่ยตั้งแต่เวล390นะครับผมนะเอาง่ายๆว่าถ้าเราตีบอส Arlong ได้เนี่ยแนะนำว่าตีแต่บอส Arlong เลยนะครับผมนะแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่มีงบคุณก็ไปหาตามเซิร์ฟเวอร์สาธารณะว่ามันมีเซิร์ฟไหนที่มันยังไม่ได้ตี Arlong ไหมอะไรมานี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่มีทางด้านของทุนทรัพย์นิดหน่อยลงทุนเซิร์ฟ2เซิร์ฟครับเซิร์ฟแรกเอาง่ายๆเราจำเป็นจะต้องมีคนทั้งหมด3คนมีเรามีเพื่อนเราคนที่1และเพื่อนเราคนที่2ให้เราเอาเพื่อนเราคนที่1เนี่ยไปอยู่ในเซิร์ฟ1เพื่อนเอาเพื่อนเราคนที่2ไปอยู่ในเซิร์ฟ2แล้วหลังจากนั้นปุ๊บให้เราเข้ามาในเซิร์ฟ1ฆ่าบอสในเซิร์ฟ1ให้เสร็จปุ๊บออกครับแล้วก็ฆ่าบอสในเซิร์ฟ2พอฆ่าบอสในเซิร์ฟ2เสร็จปุ๊บออกแล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟ1ใหม่บอสก็จะเกิดพอดีพอหลังจากที่เราฆ่าทางด้านของตัวเซิร์ฟ1เสร็จปุ๊บออกเข้าเซิร์ฟ2นี้ทำนี้วนไปเรื่อยๆจนถึงเวลตันครับไม่เกิน2ชั่วโมงตันครับก็นี่แหละคือเคล็ดลับที่ผมก็คงจะบอกได้เลยว่าเป็นเคล็ดลับการฟาร์มเวลที่ไวที่สุดแล้วแหละนะครับผมนะซึ่งไอ้ trick ตัวนี้เราสามารถไปใช้กับทางด้านของตัวบอสตัวอื่นได้เช่นกันนะครับผมนะเพราะว่าเวลาการ spawn ของบอสในเซิร์ฟ VP เนี่ยมันปรับใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมนะเวลาเราฟาร์มเวลเนี่ยมันก็จะสามารถฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิธีการฟาร์มของทางด้าน map One Piece Awakening นั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดคลิปนั่นเองก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวมาเจอใหม่นะครับ